ท้องฟ้าวันคริสต์มาสจ้ะพี่น้อง ค่ำแล้ว สามโมงครึ่งบ่ายสามโมงครึ่ง ที่มันมืดเพราะว่า มันมีเมฆบังตะวันเนาะ ตะวันมันอยู่ตรงนู้น เมื่อชั่วโมงกว่าๆที่แล้วเมื่อชั่วโมงที่แล้ว ฉันไปเดินในสวนข้างหลังนู่นมาเนาะ มันจะเป็นสีแดงจ้ะ สีเหลืองทองเนาะ สีทองเมฆ เมฆสีทองเพราะว่า ตะวันมันส่องแสงมันส่องขึ้นไปหาเมฆเนาะ เด็กเนาะ
Mhm.
เหมือนมันจะหล่นตุ๊บลงมาใส่บ้านคนเนาะก้อนอย่างใหญ่ <laughs> ไม่มีหิมะ วันคริสต์มาสไม่มีหิมะ มีแดดเมื่อกลางวันมีแดดมีเมฆ โอ้ย น่ากลัวหล่นลงมาเนาะ ตุ๊บ ห้าโมงครึ่ง ตอนแรกมันก็แยกตัวกันออกไปแล้ว มันมาจับกันใหม่อีก กลุ่มที่ฉันให้ดูไปเมื่อค่ำเนี่ยมาตอนสี่โมงกว่าๆใช่ไหมฮะเมื่อกี้นี่นะมันก็ลอยไปเนาะจักก็จะฝนหรืออะไรเนาะก้อนดำปีเนี่ย ฉันว่าเป็นก้อนเมฆขาวอะไรแต่ว่า มันมืดมันเลยเป็นสีนี่เนาะ ข้างล่างก็แดดเอ่อตะวันส่องมันมันก็เลยเป็นสีทอง